สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะต้อนรับท่านผู้ชมกลับเข้าสู่ช่องข่าวสีสันข่าวดาราเช่นเคยนะคะ เราพบกันเย็นวันนี้วันอาทิตย์ที่ 17 สิงหาคมสำหรับข่าวแรกในวันนี้ที่เราจะนำมาให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันนะคะ จะเป็นข่าวของพระเอกดัง ไม่โสดแล้วเผยทำไมเลือกคนนอกวงการค่ะ สาวๆอกหักไม่โสดแล้ว โสดมานานสำหรับพระเอกดังธันวา สุริยจักรนะคะ ล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาเปิดใจเผยสถานะหัวใจตอนนี้ ผ่านรายการคุยแซบโชว์เผยว่า ตอนนี้ไม่โสดแล้วครับ คุยกับคนนอกวงการเป็นผู้หญิงอายุมากกว่า คุยกันมานานแล้วครับ ก็ระยะหนึ่งเจอกันที่ร้านอาหารผมปิ๊งเขาก่อนถามว่าทำไมเลือกคบคนนอกวงการ เจ้าตัวเผยว่าเวลาเราถึงระยะหนึ่งเราก็จะคิดถึงเรื่องวางแผนอนาคตแล้วเขาก็มีเป้าหมายเหมือนกัน เวลาคุยกันแล้วรู้สึกสบายใจ รู้สึกว่าเราจะวางแผนอนาคตไปด้วยกันได้ ถามว่าประทับใจอะไรในตัวเขาก็น่าจะเป็นเรื่อง mindset วิธีคิดในการวางแผนอนาคตเรามีไลฟ์สไตล์ที่ใกล้เคียงกัน และใช้ชีวิตคล้ายๆกัน การวางแผนการเงินก็คล้ายๆกัน เลยรู้สึกว่าเราจะอยู่ด้วยกันได้ดี ถามว่าจะเปิดตัวไหม จริงๆก็ไม่ได้ซีเรียสปิด ไปไหนมาไหนเราก็ไปด้วยกัน เที่ยวต่างประเทศเราก็ไปด้วยกันชิลๆ ผมก็พาไปเจอเพื่อนๆ พี่ๆในวงการเขาก็รู้จักค่ะทั้งหมดก็เป็นการเปิดเผยของธันวา สุริยจักรนะคะ โดยบอกว่าตอนนี้ไม่โสดแล้ว สาเหตุที่เลือกคบคนนอกวงการ เพราะว่ารู้สึกว่าอะไรหลายๆอย่างไปด้วยกันได้นั่นเองค่ะ ค่ะก็เป็นอันว่าไม่โสดแล้วนะคะสำหรับพระเอกดังธันวา สุริยจักรนะคะ ล่าสุดก็ได้ออกมาเปิดเผยอย่างชัดเจนว่าตอนนี้ไม่โสดแล้วนั่นเอง อย่างไรก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ขอให้รักกันไปนานๆ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไรนั้นไม่สำคัญเลยนะคะ ขอเพียงแต่ว่าหัวใจเราสองดวงไปด้วยกันได้หรือเปล่า เท่านั้นก็เพียงพอแล้วค่ะ และก็เชื่อว่าสาวๆหลายคนคงจะอกหักกับการออกมายอมรับของพระเอกดังของเรากันอย่างเพียบเลยค่ะ